ทฤษฎีของคอมมิวนิสต์ทฤษฎีมันเป็นระบบระบอบหนึ่งซึ่งเขากำหนดทฤษฎีตัวนี้ขึ้นมาสังคมเดิมมันเป็นเกษตรกรรมถูกไหมการเฉลี่ยของความยากจนของความอดอยากมันจะค่อนข้างเกลี่ยเพราะคนหากินเองได้แต่
ครับ
อืม
พอเข้าสู่เพราะว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมมันเกิดชนชั้นขึ้นมาสองชนชั้นในฝั่งตะวันตก ไอ้ตัวนี้มันเป็นต้นกำเนิดของความคิดเรื่องสังคมนิยมเรื่องความเท่าเทียม
อืมครับ
อืม
ไอ้ตัวนั้นแหละเพราะนั้นเนี่ยไอ้ทฤษฎีตัวนี้ ของรัสเซียเนี่ยนะแล้วมันก็มาของไทยที่มีความเชื่อ6อย่างที่คุณต้องล้มเพราะว่าตัวนี้มันทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมของระบบเศรษฐกิจ
ครับ
มีอะไรบ้างครับหกอย่าง
อันที่หนึ่งนี่คือชนชั้นคือเจ้าของอะความเป็นเจ้าของ
แต่สำคัญสุดเลยนะฮะ
นายทุนอะไรพวกนี้
เอาเป็น
นายทุนอะแล้วก็เท่าที่พี่จำได้นะ กองทัพ
อืม
เพราะว่ามันเป็นชนชั้นไง
อื้อหือชัดเจน
ครับ
พ่อค้านักธุรกิจ
พูด กองทัพพ่อค้าอื้อหือ
นักบวช
อืม
โอ้โหศาสนา พระมหา
สถาบันพระมหากษัตริย์
โอ้โห
ครับ
ครบเลย
พวกนี้ต้องทำลายให้หมดนี่พี่ไม่ได้พูดว่ามันดีหรือไม่ดีนะแต่เป็นระบบวิธีคิดของเขา
อ่า วิธีคิดของเขาคืออุดมคติ
ถ้าคุณเลือกวิธีนี้นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องทำลายตรงนี้หมด
ทำไมต้องมาเป็นแบบนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในความที่พวกฝ่ายขวาก็ตามเนี่ยที่เราไปตีตราเขาว่าฝ่ายขวาเนี่ย
ครับ
ไอการที่เขารักษาระบบของเขาตรงนี้เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงในแนวคิดของฝ่ายที่มันเป็นทุนนิยมฝ่ายขวา
อืม